ยอดฉัตรเล็กผ่านเรียบร้อย มาเข้าคู่เลยเป็นคู่
มาแล้ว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 เข้าแถวมาเลย
อันนี้คู่ที่อะไรเนี่ย นำโชค
ไปกับแพตตี้มอครับก็ต้นเดือนมีนาก็ได้
คู่แรกครับ 112ผ่านฉลุย
แพตตี้มอลงที่ไหนเรา
นำโชคเขาเจอกับกิติโชคนะไอ้ชะ
ลำเนื้อตามไร
สิทธิ์วัชรชัยเอาคู่แรกเลย
เอาขวานี่ตอนนั้น
112
ไอ้ปฏิ
แพตตี้สะสมตามอ
ผ่านครับ
ครับ
โอ้สูงลิฟ
มา111
ไม่รู้กันดูว่าทุกลิฟต์จะมวยไม้อยู่ซ้ำ
แพตตี้เนี่ยผมจะไปยักจอกกระเทียมตัวดินทีก่อน
ลูกไปไหนมาปฏิ
ยอดไอคิว
เออปฏิสู้มันทำไม่มวยแล้ว
นี่ยอดไอคิวนะ
ลูกสาลีได้มึงมึงจะ
ไม่
ยอดไอคิวคู่
มาโอ้
ผ่านครับ
ที่ 5 102ครับอ่ะ
เสียไปเล่นตัวมึงเสีย
เออ
เออ
ไอ้
มวย
แพตตี้มอ
ไอ้ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนิ่งๆก่อน
เดี๋ยว
เสียว่าปฏิบอล
<laughs>
จะรีบไปไหน
ตีอะ
เออ
เดี๋ยว
บรรยากาศครับ
ชื่ออะไร
ดูครับเอานี่
นำชัย
มา
ขึ้นเป็นนำชัย
นำชัยคู่ไหนวะ
ผ่านครับ
เรียบร้อยนำชัยคู่ที่ คู่ห้า
แล้วก็อยู่ยาล่ามาคนเดียวก็ไม่พ้นเลย
ฉลามเงิน
คอมแพรไปยืนนู้น นั่นแหละผมจะได้ถ่ายง่ายไง
ผ่านครับ
เรียบร้อยครับนี่ทีมงานพลังใหม่ครบเลยเช้านี้คอมแพรแกงเก่ง
รถไปต้องประทุมแล้ว
บินลาดินมา
เอาคุยครับ
นี่ ไปคนเดียวต้องประทุมแล้ว3,000ไม่พ้นมาเลย
ไม่เกิดไปต่อยโอ้
บินลาดินคู่เอกครับวันนี้125เจอกับเด็กดอย มาดูครับ
อย่าไปไม่ถึง
ไป
ผ่านครับบินลาดิน
2ครับ เด็กดอยครับ นะครับเด็กดอยทีเอ็นมวยไทย เจอกับบินลาดินครับ125ครับ
อ่าใช่
เข้ากันผ่านครับ
124.6ครับนะครับ
ไม่ขึ้นเลย4-3 ที
อันนี้คู่ที่9 ครับ
ขุนเดช
ขุนเดชครับ
ซึ่งมาตอนเย็นตอนเราเริ่มก็จะได้
ลูกเขาขวางครับ
ผ่านครับ
กับน้ำลบไปแล้ว
115.4
ไปลุง ลบไปแล้ว
อ้าวนี่สะดงเดชคู่ 9ครับ
ไปลบไปแล้วลุงไปลุง แล้วเขามา
ผ่านครับ
มาครับมาเป๊ะพอดี น้ำหนักล่าสุดตัวนี้ครับศึกมวยไทยพันธมิตร 6:45 นาทีนะแม่เกือบเกลี้ยงกระดานเลยนะ ประจำวันจันทร์ที่ 26 ครับมกราคม 2569 ครับจัดโดยเสี่ยสมัยสกุลเมตตาครับ กลุ่มพลังใหม่นะฮะมวยชกก็ประมาณ 6 โมงเย็นนะครับ 6 โมงเป็นต้นไปครับ True4U 4คู่แรกครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ก็ไปรับชมทาง True Vision Now นะฮะอ้าวมาดูคู่แรกหน่อย112 ปอนด์นำโชคครับ นำโชคต่อที่พรครับ112 มา 111.6 ส่วนกิติโชคครับสิทธิ์วจาชัยก็มา 111.6 ส่วนคู่ที่2ฉลามเงินซิมมวยไทยครับ101ก็มา 100.9 ครับ วันนี้ก็เจองาทองครับโตโยต้าระยองก็มาตามพิกัดพอดี ส่วนคู่รองนี่เพชรเมืองไทยสอนฤมลครับต่อน้ำหนักให้เจ้ายอดฉัตรเล็กสิทธิ์ชัยโย1 ปอนด์เพชรเมืองไทยว่าเช้ามาสอบนี่
พี่อยู่น้อยลงอยู่ใน
ได้อยู่
116
116ผ่านครับ
106ครับพอดีไอ้เมื่อเช้าตอนสอบนี่ก็มา
ไอ้ที่ มึงนี่
116.6 ตอนนี้ผ่านเรียบร้อยนะ
ถ้าป้อมันมามึงนะป้อมามึงไปอะไร
ยอดฉัดเล็กสิทธิ์ชัยโยมา 117 ตามพิกัดครับ
ถ้าป้อมาเสียมึงไปอะไร
คู่เอกครับบิดาดินสองพุทธสวัสดิ์มา
ป้อมา
124.6 เด็กดอย TN มวยไทยครับ
ถ้าป้อมามึงไปอะไร
มา
ไอ้ป้อมันโดนด้วย
124.6 เท่ากันเลยคู่นี้ นี่คือ4คู่แรกทาง
มาป้อมา
True4U นะฮะ คู่5ครับเพชรน้ำชัยทางนี้ก็ติดรับชมทาง True Vision Now นะ102มา102ยอดไอคิวสิทธิ์กำนันเน่งมา102ตามพิกัดเรียบร้อยครับเพชรน้ำชัยสิทธิ์บากล้อง102เจอกับยอดไอคิวสิทธิ์กำนันเน่งก็พอดีครับส่วนคู่6มังกรดำวอวันนิมิต
ไอ้ตีถ้ามึงนะยายป้อมานะ
มา 39.5
ไม่ได้แล้วเป็นนี้มา
ไม่ต้องมา
ช่าง103ไอ้ช่าง39ก็ผ่านเรียบร้อยปรานบุรีสักอินเตอร์ครับ เช้ามา 39.7 นะ คู่นี้ชกกันมา39 กิโลนะฮะ
ไอ้ลง
ลดหน่อยครับ
เปิดเครื่องแล้ว
ส่วนคู่7ครับเพชรซีต้าครับนายกเอทาสาลา38มา39นะเกินไป1โลเพชรพางภูอัศวินมือถือ ตอนนี้กำลังเดินทางยังมาไม่ถึงนะ คู่8รุ่งเพชรสอนรามสุโขทัยครับ101มา 100.6 ส่วนรณกรสิทธินายกพันศักดิ์มา101ตามพิกัดนะฮะ แล้วก็คู่9ธนงเดชสิทธินายกพันศักดิ์116นี่ก็มาพอดีครับ ส่วนไอ้เจ้า ขุนเดชครับลูกเขาขวาง JSP ครับนี่มา116นี่คือ ทำพิกัดเลยวันนี้โอ้โห9คู่ รอบที่แล้ว10คู่รอบนี้9คู่นะฮะ เหลือเฉพาะไอ้เจ้า เพชรภาคภูอัศวินมือถือนะเดี๋ยวรอสักครู่กำลังเดินทางจะถึงแล้วคู่อื่นนี้น้ำหนักสอบน้ำหนักจริงนี่ได้หมดแล้วครับมวยรักมวยชอบรอก่อนประมาณสัก 7:15 เดี๋ยวมา ให้ทัศนวิจารณ์ อย่าลืมว่า True4U วันนี้ครับ4คู่แรกนี่ True4U นะฮะ24แล้วก็อีก5 6 7 8 9ไปรับชมทาง True Vision Now เริ่มก็ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปที่เวทีมวยตะวันนาครับเช้านี้เดี๋ยวลาไปก่อนสวัสดีครับ